สวัสดีครับผม Ulanzi THAILAND นะครับผมวันนี้มี product ใหม่นะครับเป็นขาตั้งซึ่ง Ulanzi ไม่ได้อัปเดตขาตั้งในหมวดนี้มานาน ตัวนี้เป็น Gorilla Pod รุ่นใหม่ของทาง Ulanzi เลยนะครับในปี 2025 เจ้าตัวนี้มีชื่อรุ่นว่า MT30 นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าอัปเกรด Gorilla Pod รุ่นใหม่ของทาง Ulanzi เนี่ยมีเพิ่มฟังก์ชันฟีเจอร์อะไรกันบ้าง ก่อนหน้านี้จะมีรุ่น MT11 ออกมายาวนานแล้วนะทีนี้จะมีตัว MT30 เนี่ยต่างอะไรกันบ้าง อย่างแรกเลยครับนี่ถ้าดูขนาดจะเล็กกว่าเดิม ตัวนี้ส่วนสูงยังไม่กลางนะอยู่ที่ 27 เซนติเมตรถ้าดูภายนอกเนี่ยก็จะใกล้เคียงกันตรงนี้จะเป็นหัวบอลนะครับแล้วเป็นเกลียว1:4หัวบอลปรับหมุนองศาได้ จุดแตกต่างเลยรุ่นนี้เนี่ยการจับมือถือจะเป็นแบบ MagSafe นี่แล้วก็จะเป็นแบบ carabiner ด้วยก็คือตรงนี้ไปเกี่ยวพวกกระเป๋าได้ วัสดุเป็นโลหะนะครับตัวแม่เหล็กจะเป็นแม่เหล็ก N14 สามารถใช้กับสมาร์ทโฟนที่เป็นระบบ MagSafe ได้ดูอย่างนี้ได้เลย สามารถปรับเงยอย่างเงี้ยตรงหัว MagSafe เนี่ยได้ที่ 180 องศา ใช้งานแนวตั้งแนวนอนได้ ตรงเนี้ยนะครับบางคนบอกไอ้เสียบอย่างนี้ปุ๊บหมุนแนวตั้งไม่ได้สิหมุนได้นะครับวิธีการคือหัวตรง MagSafe เนี่ยมันจะบิดได้ คุณใช้แนวตั้งก็สามารถบิดอย่างนี้ได้ บางคนเนี่ยซื้อไปแบบเฮ้ยมันได้แค่แนวนอนแนวตั้งมันบิดไม่ได้อยู่แล้วเพราะมันติดเนี่ยหรือเราจะตั้งเนี่ยมันจะติดวิธีการคือง่ายนิดเดียวบิดตรงนี้แล้วก็ใส่นอกจากนั้นนะครับเกลียว1:4เนี่ยก็ยังสามารถใส่พวกกล้องได้ปกติ Action Cam พวกกล้อง Pocket อะไรเงี้ยใส่ได้นะครับ Mirrorless ได้ น้ำหนักตัวนี้หัวบอลโหลดได้ที่ 1.1 กิโลกรัมนะครับก็ได้กล้องแบบ compact เล็กๆ ตัวขาจะแตกต่างจากเดิมนะครับมันจะเป็นแบบนี้เลย ถามว่าดีกว่าเดิมกับ MT ไหมสังเกตได้เลย มันจะบิดได้ง่ายกว่าเดิม การงอการอะไรเงี้ยนะครับผมน้ำหนักตัวนี้อยู่ที่ 240 กรัม น้ำหนักเนี่ยโหลดได้ที่ประมาณ 1.1 ถึง 1.3 กิโลจริงๆสเปคบอกว่า 1.3 นะแต่ผมดูคร่าวๆแล้วน่าจะประมาณ 1.1 เพราะ 1.3 เนี่ยอาจจะต้องปรับให้มันเตี้ยมากแต่ถ้าเรากางสูงอย่างเงี้ยน่าจะอยู่ที่ประมาณโลหนึ่งคร่าวๆนะครับขนาดเล็กใช้งานง่าย แล้วก็วัสดุส่วนใหญ่เป็นพลาสติก ABS มีตรงหัวตรงเนี้ยที่เป็นโลหะกับตัวแม่เหล็ก MagSafe ตรงนี้นะถามว่าประโยชน์ของมันคืออะไรตรงเนี้ยเราสามารถประยุกต์ใช้งานได้หลากหลาย Action Cam หลังๆบางรุ่นเนี่ยสมมติเราตั้งถ่ายเนี่ยเราสามารถมอนิเตอร์จากสมาร์ทโฟนได้เลยอันนี้คือข้อดีของมันนะหรือใครใช้ Pocket อย่างเงี้ยใช้ไลฟ์สดอ่ะเอาง่ายๆ สามารถต่อเพื่อมอนิเตอร์ได้ หรือบางคนต้องการจะต่อสมาร์ทโฟน 2 ตัวสามารถทำได้ คุณก็ซื้อหัวจับสมาร์ทโฟนเนี่ยเพิ่มอีกตัวหนึ่งทีเนี้ยคุณก็สามารถตั้งได้ 2 เครื่องละแต่ต้องมีข้อแม้อย่างหนึ่งคือเวลาตั้งมือถือ 2 อันเนี่ยอาจจะลำบากหนึ่งแนวตั้งตรงเนี้ยมันจะโดนบังก็คือแนวนอนตัวหนึ่งแนวตั้งตัวหนึ่งเนี่ยได้แนวตั้ง 2 ตัวไลฟ์สดเนี่ยอาจจะไม่ได้นะใครที่กำลังหาขาเขาเรียก Gorilla Pod แหละอย่างเงี้ยผมแนะนำนะว่ามันใช้งานง่ายใช้งานได้หลากหลาย สามารถปรับยืดหยุ่นได้การใช้งานไปรัดอะไรก็ได้ ไปรัดบนเสาบนรัดต่างๆ สามารถตามแต่เราเลยเราสามารถไปรัดหลายๆอย่างได้นะครับใช้งานง่ายแนะนำเลยนะครับสำหรับ MT30 ครับผม
ลูกค้าสนใจสอบถามสินค้านะครับ Ulanzi Thailand สามารถสอบถามได้ตามช่องทางตามนี้เลยนะครับผม แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม เพื่อจะไม่ได้พลาดสินค้าดีๆจากทาง Ulanzi Thailand สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม